สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงเจาะทั่วไทยกันแล้วนะคะ ตามสัญญาเลยวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาที่สวนสัตว์เชียงใหม่ที่จังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ ต้องบอกว่านอกจากน้องกวางที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนี้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นกับสัตว์มากมายเลยนะคะ ในส่วนจัดแสดงแอฟริกาค่ะ ถือได้ว่าเป็นส่วนจัดแสดงใหม่ที่เขาเปิดต้อนรับเลย ในช่วงที่ครบรอบ 37 ปีสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ ปีนี้ถือได้ว่าเป็นปีพิเศษนะคะ เพราะว่าที่สวนสัตว์เชียงใหม่เขาจัดงานฉลอง 3 วาระสำคัญ ครบรอบ 50 ปี วันพระราชทาน พระบรมราชูปถัมภ์สวนสัตว์ไทย ครบรอบ 75 ปีสวนสัตว์ไทย ครบรอบ 37 ปีสวนสัตว์เชียงใหม่ แล้วก็ยังเปิดสวนจัดแสดงแอฟริกาเพิ่มสัตว์ใหม่หลังปิดปรับปรุงขยายพื้นที่มานานค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะได้รับทราบเรื่องที่พิเศษเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับที่ส่วนจัดแสดงแอฟริกานี้ถือได้ว่าเป็นส่วนจัดแสดงสัตว์โซนล่าสุดที่สวนสัตว์เชียงใหม่ได้เปิดให้บริการกับประชาชนค่ะ ที่นี่จะมีการนำสัตว์มาจากทวีปแอฟริกา เช่นยีราฟ ม้าลาย นกกระจอกเทศ ฮิปโปโปเตมัส และฮิปโปแคระมาจัดแสดง พร้อมทั้งมีการปรับปรุงสถานที่แห่งใหม่ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะเขายังมีการปรับภูมิทัศน์ทั้งภายในและก็ภายนอก ให้มีความคล้ายคลึงกับทุ่งหญ้าสวาน่าในทวีปแอฟริกา รวมทั้งยังเปิดพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้ใกล้ชิดกับสัตว์ด้วยนะคะ นอกจากโซนสวนสัตว์ใหม่แล้วนะคะ ที่นี่ค่ะยังมีกิจกรรมสัตว์ป่าพาเหรดถือได้ว่าเป็นการเปิดฤดูการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ก็มียาวไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะ ขบวนพาเหรดเนี่ยมีทั้งม้าแคระลิงเมอรี่สีน้ำตาลจากเกาะมาดากัสการ์งูนานาชนิดหลากสีสัน ครอบครัวนกเพนกวินก็มา โคอาล่าที่พบมากแห่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ช้างไทยสัตว์ป่าคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ นี่ก็เป็นขบวนม้าลูกแก้วค่ะ และที่หาชมได้ยากก็คงจะหนีไม่พ้นวัฒนธรรมประเพณีล้านนา ขบวนพาเหรดดังกล่าวนี้นะคะ มีสัตว์ป่ากว่า 40 ชนิดค่ะ แล้วก็มีมาสคอตสีสันสดใสต้อนรับผู้มาเยือนนะคะ นอกจากนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถเข้าร่วมกิจกรรมป้อนอาหารสัตว์ในกิจกรรมขันโตกสัตว์ป่าค่ะ คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าสัตว์เหล่านี้น่ารักใกล้ชิดได้ไม่ต้องกลัวเพราะพวกมันไม่ดุนะคะ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะมาชื่นชมขบวนพาเหรดแบบนี้นะคะ ก็สามารถมากันได้เลยที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่สำคัญแล้วนะคะ ตลอดเดือนธันวาคมต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมกราคมปีหน้านะคะ เขามีการเพิ่มรอบด้วยค่ะ ในวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ มี 2 รอบ 11 โมงแล้วก็รอบบ่าย 2 นะคะ เพราะฉะนั้นมาชื่นชมความน่ารักของสัตว์เหล่านี้กันได้เลย วันนี้หมดเวลาของเจาะทั่วไทยแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ